สิทธิ์
หลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
มีอิทธิฤทธิ์
มีอิทธิฤทธิ์
มีพุทธานุภาพมาก
มีพุทธานุภาพมาก
บันดาลประทานพร
บันดาลประทานพร
ลาภยศสุขสรรเสริญ
ลาภยศสุขสรรเสริญ
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
แต่ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์
ทุกวันทุกเวลา
ทุกวันทุกเวลา
สารีปุตโต
สารีปุตโต
มหาโมคคลานายันติ
มหาโมคคลานายันติ
เร่งบารมีเตโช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  ต่อไปตัดวิบากกรรมกล่าวจะตัดเฉพาะกรรมชั่วกรรมเลวทรามกรรมลามกบาปกรรมเคราะห์กรรมเวรกรรมทั้งหมดทั้งปวงตั้งใจกล่าวตาม กัมมสโกมิ กัมมทายโท
กัมมทายโท
กัมมโยนิ
กัมมโยนิ
กัมมพันธุ
กัมมพันธุ
กัมมปฏิสารโน
กัมมปฏิสารโน
ยังกัมมัง
ยังกัมมัง
กริสามิ
กริสามิ
กัลยาณังวา
กัลยาณังวา
ปาปกังวา
ปาปะกังวา
ตัสสะ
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 ทายาโท
ทายาโท
ภวิสามิ
ภวิสามิ
วินาศสันติ
วินาศสันติ
วิบากกรรมใด
วิบากกรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
และท่านทั้งหลาย
และท่านทั้งหลาย
เคยผูกอาฆาต
เคยผูกอาฆาต
เคยผูกพยาบาท
เคยผูกพยาบาท
เคยจองเวรกันไว้
เคยจองเวรกันไว้
มาหลายภพหลายชาติ
มาหลายภพหลายชาติ
หลายกับหลายกัน
หลายกับหลายกัน
ให้สิ้นสุดกัน
ให้สิ้นสุดกัน
ตัดขาดกัน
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 ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
บัดนี้
บัดนี้
ตลอดกาลเทอญ
ตลอดกาลเทอญ
นี่ไป อธิษฐานนะ อธิษฐาน อธิษฐานได้เลยสิทธิกิจจังเดธิกัมมังเดธิเตโชชโยนจังเดธิลาภังภวันตุเมภวันตุเต ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และบาสบริการได้ร่วมกันสร้างและบำเพ็ญกันมาแล้วหลายภพหลายชาติหลายกับหลายการเป็นปุเรชาติมาถึงปัจจุบันชาติ ปัจจุบันชาติ อธิษฐานสิทธิ ให้มาประสิทธิบุญญาให้มาประสิทธิลาภยศสุขสรรเสริญประทานพรให้พวกเราได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของสมบัติพระฐานทรัพย์ศฤงคาร ทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์โลยทรัพย์โลกุตรทรัพย์ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภอำนาจวาสนาบารมีให้เร่งบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีแบบฉับพลันและดล ฉับพลันและดลแด่พระอริยคนสำหรับวันนี้ หลับตาขอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ขอชัยชนะ
ขอชัยชนะ
ขอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ขอชัยชนะ
ขอชัยชนะ
ขอความสำเร็จ
ขอความสำเร็จ
ขอชัยชนะ
ขอชัยชนะ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
บังเกิดมี
บังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เดี๋ยวนี้
บัดนี้
บัดนี้
ตลอดกาลเทอญ
ตลอดกาลเทอญ
ไหนกรวดน้ำเลย มีน้ำป่ะนะ
น้ำอยู่นี่ครับ ทางนี้เลยครับ น้ำมาทางนี้เลยครับน้ำ
เก็บ เอาให้ปิด แทนที่จะหยิบเองมาแล้วก็ให้โยมมากรวดเลย เอามาให้โยมโยมนั่งนี่แหละให้โยมท่านใดมา โยมด้วย 3-4 คนแล้ว 4-5 คน กรวด มาที่ถังประจำวันเกิดเลย
เทียนเราขนาดนี้เนาะใช่ไหม
ถังประจำวันเกิดเลยแล้ว
เทียนเรา ถวายขนาด
ก็จะได้เร่งบุญบารมีแล้วเอาแล้ว พุธกับจันทร์มาตรงนี้ ทะลุอังคาร เอาแล้ว เอาไว้พระด้วยจริง เดินมาเฉยๆเอาแล้วหันหน้ามาถังนี้นี่หันหน้าถังนี้ พร้อมแล้วนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนิสาครังเอ โตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังเมตัง ตุมหังคิปเมวะสมิทันตุสัพเพ เอาถึงถังเลยก็ได้จะได้ร้อนๆหน่อย โสปาจันโทปนะโสยะถามเจโต ทิระโสยะถาสัพพิติโยวัชระสัพพโรโค เอาหันหน้านี้ ปิดประตูโบสถ์ด้วย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ข วตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาสทธาโสถีภวันตุเม เทพเทวาทั้งหมื่นโลกธาตุแสนจักรวาล16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหม พระยมกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศจงมาประสิทธิอำนวยช่วยดำรงพิธีธรรมที่ข้าพเจ้าจะทำพิธีเพ่งกสิณไฟ ตัดวิบากของท่านเสด็จลงมาแล้วขอให้ท่านได้มาประสิทธิเทวาประสิทธิมหาเทวาประสิทธิ ประสิทธิบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้พร้อมด้วยพระสงฆ์และบาสวัสดิกาให้น้อมนำมาถวายแก่อาตมาภาพพร้อมด้วยพระสงฆ์และบาสวัสดิกา ตามที่ได้อ่านองค์การไว้ตั้งแต่ปฐมบทท่ามกลางในที่สุดที่ว่าขอให้ท่านยังมาประสิทธิบุญบารมีเพิ่มบุญบารมีเร่งบุญบารมี ลาภยศสุเสริญประทานพรให้ข้าพเจ้าได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของได้สมบัติพระฐานทรัพย์เตรียมการทั้งสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์โลกยทรัพย์โลกุตรทรัพย์ ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์โชคลาภอำนาจวาสนาบารมี ขอให้ท่านยังมาประสิทธิรีบบังเกิดขึ้นเร่งบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกา ให้สำเร็จตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปนะมะพะทานโอยเตโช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  ให้สำเร็จแบบฉับพลันน้ำดลฉับพลันน้ำมันเนื้อพระเนื้อคนตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ เปิดมีใครเปิดดวงไหม มีกี่คน นะแป๊บเดียว หลวงปู่อย่าไป ทำวัดก็ได้นะ โยมมานั่งนี่เลยเอาเก้าอี้มานั่งนี่ ไฟตรงนี้ไม่สว่าง ชื่ออะไรนะ เนาะ ครับไฟตรงนี้ให้สว่างเลย แล้วจะได้มองเห็น หรือไม่ก็ขยับโน้นมาให้เขา เดี๋ยวให้น้องเขายกให้ บอกให้ชื่ออะไร น้องนี่แหละน้อง ยกไหวไหม ตัวไหนก็ได้ ระวังครับกลับเลย ครับโชคดี แล้วกุญแจ
กุญแจอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ใคร
ฝากอยู่ที่ตาเค
วันนี้ เสือ โอเค เตรียมให้ดีนะ พรุ่งนี้มานี้เลยก็ได้
โอเคค่ะ
คนเยอะก็มานี้
ที่ทำเสร็จแล้วค่ะให้เก็บไว้ไหน
โบสถ์ปิดหรือยัง
ยังไม่ปิดแต่ไม่มีใครอยู่
เอาไปไว้ในโบสถ์
วางไว้ได้
พอดีจะอาราธนาพระเครื่องที่ระลึกจากโบสถ์
ไม่โดน
วางไว้ที่